พ่อแม่บอกเกิดมาเอ้ยมึงไม่มีแขน เกิดมาอย่างเงี้ย ประมาณสิบสองปีไปเข้าโรงเรียนอยู่ เพื่อนล้อเล่นว่าไอ้แขนด้วนไอ้แขนด้วน บางคนก็ว่าผมนี่ เกิดมาเอาชาติจะตายก็มาตายก็กี่วันมากี่วันตายเมื่อผมมาตายจนผมไปสิบ ตายแล้วครับ คิดว่าตัวตัวตัวผมนี่มันเยอะได้หมดครับ คือเราว่ามันเป็นคนธรรมดาอยู่แล้ว นี่ได้ทุกอย่างเลย
เฮ้ย
เขาก็ทำได้ผมก็ทำได้
บ่บ่บ่น้อยใจ เพราะว่า คนที่ยากกว่าเราไปยากกว่าเราก็มี นี่คิดว่า ที่ดีกว่าเขาอยู่ ที่ไปได้มาได้ ช่วยเหลือตัวเองได้
สวัสดีครับ
คุณตาล้วนนะคะ
ครับ
คุณตาวันนี้คุณยายมาด้วยหรือเปล่าคะ
มาครับอยู่บนครับ
อ่าอยู่ข้างนอกเหรอคะอ่า
ส่งจุ๊บให้คุณยายหน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีครับตาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ผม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 บอกนิดนึง คุณตาคุณยายเนี่ยไม่เคยบอกรักกัน
เหรอไม่เมื่อกี้ไม่น่า
ใช่ไหม
ครับ
เขิน
ไม่เคยบอกรักกันเนี่ยจุ๊บจุ๊บเนี่ยไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลยเหรอ
เออใช่ไหมตานะไม่ได้เขินเขินใช่ไหมเขินใช่ไหม
ครับ
เขินกรรมการผมไหม
ครับเพื่อนทุกคนครับ
เขินหมดเลยนะตานะอ่าตกลงจุ๊บจุ๊บไหม
ครับครับ
เขินนะดิ
เดี๋ยวตาคุยต่อนะตาคุยต่อนะคุยต่อครับคุยต่อครับ
เขินเขินเขิน
คุณตา reaction น่ารักมาก คุณตา
ครับ
คุณตาจ๋าไปเจอกันได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
แม่อายุสิบสี่เนาะพออายุสาวห้าแต่งงานกันมาอยู่ด้วยกันมาก็ ก็สบายใจจนห้องไปเดียวแล้ว
แกเป็นคนดีนะ อยู่ด้วยกันหกสิบปีแล้วเจ้า ที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน มีงานไหนก็ไปแอวด้วยกันนี่ค่ะ สมัยก่อนอ่ะ
เขาดีกว่าผมครับ เช่นทำอะไรต่ออะไรเขาช่วยผมมาช่วยทุกอย่าง พรวนดิน ถางหญ้า จอบขุดดิน ใส่น้ำต้นมะม่วงเยอะได้หมดครับ
มือไปช่วงเนี้ยมันห้อน แกก็มานอนมาเหนื่อยมานอนอยู่ตรงเนี้ยตอนกลางคืนน่ะแกชอบลุกชูมืดแล้วกลัวมันโต๊ะขันได
แม่ก็หัวเข่าเสื่อม
หมอว่าต้องเปลี่ยนข้อเข่าอันนี้กำลังได้เดือนอยู่เจ้า
หายไวๆนะแกช่วยกันสบายใจดี
รักก็รักอะไรไม่เคยถาม
รักนี่มันทุกอย่างมันบอกไม่ถูกครับรักตลอดรักชุดยอดกันแล้วอีกแล้วคิดไว้อะรักตลอดต้องถึงวันตายเพราะมันคลายไปได้แล้วอ่ะอยู่ด้วยกันมาแล้วอ่ะคิดก็กินด้วยกันเกลือก็กินด้วยกันเนี่ย
น้อยใจโชคชะตาไหมคะว่าทำไมถึง
ไม่มีแขน
ให้เรามาไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีแรกมามันเป็นละอ่อนมาก็คิดเหมือนกันเนอะ
ตอนละอ่อนคิดนะคะ
ครับเดี๋ยวนี้ไม่คิดแล้ว
อ่า
เพราะอย่างผมอย่างนี้แล้วครับมุ้ยครับผมสบาย
เพราะหนูเห็นแล้วคุณตาก็ทำได้ทุกอย่างปกติเลย
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้จนถึงจุดนี้เรายังเดาทางไม่ถูกว่าคุณตาจะมาโชว์อะไรวันนี้จะมาโชว์
อ่ะไม่ถูกเลยว่ามา อืม
วันนี้ผมจะมายิงน้ำไม้ครับ
อะไรคะ
ฮะ
ยิงหน้าไม้
ครับ
ด้วยเท้าเหรอคะ
ครับจะเช้าจะตีนะครับ
โอ้โห
โอเคอยากดูมากเลย
มาแปลกแล้วอ่ะ
ท่านคณะกรรมการครับนี่คืออาวุธคู่ใจของคุณตาเราแม่นไหมตา
มันก็ลองดูครับ
นะตาไม่คุยตาไม่คุยให้ดูด้วยตัวเราเองนะครับทีมงานครับขอเป้าหมายครับ
เฮ้ย
โอ้เริ่มต้นจากนี้เลยอ่ะ
โห
โอ้โห
ตาครับ
ครับ
ตาอย่าโอ้โหสิครับ
โอ้อะไรครับ
พอตาโอ้โหปุ๊บเนี่ยกรรมการเขาก็จะบอกว่าเราให้โจทย์ยาก
ว้าอ๋อ
เออ ตาช่วยพูดใหม่ว่าอุ้ยง่ายจัง
ง่ายจังเลยเหรอ
เออ
ง่ายจังง่ายจังง่ายจังเออ
เดี๋ยวตาใส่แว่นตาใส่แว่นโชว์ก่อนโอ้โหเท่มากอ่ะโอ้โหยังรอโอเคไหมตาแว่นชัดเจนนะแว่นชัดเจนนะครับตาพร้อมไหมครับ
แอปเปิลวางแล้วผมพร้อมครับ
นี่ลองดูว่าตาจะต้องยิงกี่ครั้งจึงจะถูกลูกแอปเปิลนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วโอกาสครั้งที่หนึ่งครับดอกแรกครับ นี่ขึ้นหน้าไม้แล้วครับ ตาเอาลูกวางก่อนนะครับ โอ้โห
เหมือนมือเลย
เหมือนมือ
เป๊ะมาก คุณตาครับเดี๋ยวผมให้สัญญาณคุณตาเล็งแล้วยิงเลยนะครับ
ครับ
คุณตาครับลูกแรกครับ โอ้ย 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 โอ้ยตา โดนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเลยเหรอ
เอาโดนเลยตา
โอ้ยเป็นลมแล้วครับ
พี่พายค่ะขอย้อนกลับไปถามตอนแรกที่เกิดอุบัติเหตุตอนนั้น พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานไหมคะ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ครับผม
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างพอเรารู้ว่า เนี่ยแขนขาเราจะไม่ได้ใช้เหมือนเดิม
ตอนแรกก็ท้อท้ออยู่ครับ คิดจะฆ่าตัวตายตอนแรก
อืม
ประมาณสองเทื่อ นี่แหละครับ ผมก็เลยว่า คิดได้บานนี้ว่าตาตาบอดเขาก็ยังอยู่ได้นี่
อืม
ผมตาก็บ่บอดแนมเห็นเบิดสวยๆงามๆไปหันมานี่ก็ได้
อืม
แต่ยังว่าใส่ขาเทียมนี่ก็ย่างไปหันมานี่ก็ไปได้
อื ม
บานนี้ผมก็เลย บ่ท้อ สู้
อืมโอ้ดีมากเลย
แล้วค่าใช้จ่ายในบ้านมีอะไรบ้างครับหลักๆแล้ว
ก็ก็มีแต่ซื้อกับข้าวกับน้ำเบิด
อืม
นับตั้งแต่น้ำ
รายได้ต่อเดือนนี่พอไหมคะทุกวันนี้
ก็คู่มือนี่บ่ค่อยพอเพราะว่า ลูกนับมือมันก็กินเก่งนะครับ
ครับแล้วอย่างภรรยาเห็นเมื่อกี้คือ
เย็บผ้า
เย็บผ้า
เย็บผ้ารายได้เป็นยังไงครับตอน
ในมือละ ห้าสิบหกสิบบาทครับถ้างานเขาเนี่ยก็มือละร้อย
ครับ
ทุกวันนี้เป้าหมายในชีวิตของพี่ภัยคืออะไรคะ
ก็อยาก ให้ลูกมีความสุขครับแนวใดมันที่สิ่งที่ผมเฮ็ดได้ผมอยาก ให้ลูกครับ
อืม
ว่าลูกนี่ต้องมาที่หนึ่ง
อืม
บ่อยากให้ลูก อดอยากนะครับ พ่อแม่นี่กินหยังก็ได้ ว่าแต่ขอให้ลูกยิ้มก็พอใจ
ครับ น่ารักมากเป็นพ่อที่น่ารักจริง
ทางคณะกรรมการครับ พี่ภัยของผมเนี่ยไม่ใช่แค่ยิงนะ โจทย์ต่อไปเนี่ยแทงครับ
อะ
แทง
แทง
แทงเลยครับ พี่ภัยพร้อมแทงไหมครับ
เอ้า
พร้อมครับ
โอ้โห
เชิญครับตรงนี้ครับ
ผมแทงเลยละ
ผมบันทึกภาพล่วงหน้าแล้วครับ
จ้ะ
กระแทงมาหลายคนแล้วครับ
โอ้ยตายละ
เออจริงเหรอไม่นะ
ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับใครที่ ใจไม่เข้มแข็งพอต้องบอกล่วงหน้าไว้ก่อนคือคือเตรียมใจเผื่อไว้นิดหนึ่ง
ครับ
ทีมงานครับขอภารกิจแทงครับ แทงสนุกครับ
อ้าว
เอา
แทงสนุกครับ
เฮ้ย
นี่ โจทย์นี้ท้าพี่ไผ่แทงสนุกครับ
เฮ้ย
พี่ไผ่แทงสนุกด้วยเหรอครับ
โอ้
โอ้แล้วแม่นไหมฮะ
นี่
แม่นครับ
เออเดี๋ยว
เบิ่งดู
ขอโทษนะฮะพี่เริ่มเล่นสนุกเนี่ย ก่อนที่ ตอนสิบเก้าหรือว่าตอนที่เป็นแบบนี้
การแล้ว การแล้วครับ
มีการแล้ว
อ๋อ
หลังเหตุการณ์แล้วมาหัดเล่นสนุกครับ
อ่ะ
ครับ
โจทย์นี้ถ้าบอกว่ายาก โจทย์ต่อไป ยากมากครับทีมงานครับขอโจทย์ต่อไปครับ โจทย์นี้ไม้เดียวครับ ให้พี่ไผ่แทงต่อเนื่อง เก็บลูกแดงลงหลุมให้ได้ทั้งหมด
โอ้
พลาดไม่ได้เลย
โอ้ยตายแล้ว
ต้องต่อเนื่องพลาดไม่ได้เลย
ครับ
การแทงต่อเนื่องมันต้องวางน้ำหนัก
ครับ
เพื่อจะไปที่ลูกต่อไปด้วย
ครับ
ผมให้โอกาสทำสิ่งนี้ สองครั้ง หมายความว่าถ้าพลาดมาเริ่มตั้งใหม่ ให้โอกาสสองครั้งนะครับ
ครับ
สู้นะครับ
ครับ
ลูกแรกครับนี่เล็งนะครับ เดี๋ยวดูการเล็งนิดนึงครับน่าจะหลุมกลางไหมฮะ
หลุมยาวครับ
อ๋อหลุมไกลเลยเหรอครับอ๋อลูกใกล้ใช่ไหมครับ ไปครับ หลุมไกลครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับลูกแรกครับ
อันนี้หลุมใกล้
ลูกต่อไปน่าจะหลุมกลางไหมครับ
แล้วแล้วเด็ดแทงอย่างนี้แทงยังไงครับแกต้อง
น่าจะแดงหลุมกลางครับใช้เลสครับทีมงานเอาเลสมาให้ครับ
อ๋อใช้เป็นเร
ใช้เลสวางนะครับ ใช้เลสวางแล้วก็ต้องเล็งหลุมกลางครับ ต้องวางขาวดีๆนะครับจะกินแดงต่อใช่ไหมตรงกลาง ยิงกินแดงตรงกลางครับ
โอ้โห
นี่
มา
วันนี้วางแผนวางแผน
สตันนิดเดียวครับ มีแดงตรงกลางครับ
โอ้ทุกอย่าง
ได้แดงตรงกลางแล้วก็น่าจะตบแดงลูกสุดท้ายหลุมยาวไหมครับ
ครับ
โอ้โห
หลุมกลางครับ ตรงนี้แทงแดงหลุมกลางนะครับ มือนิ่งมากครับ ไปแล้วครับเบาๆครับ โอ้โหสวยครับ
โอ้โห
โอ้
ลูกนี้ยากสุดครับ
บางคน บางคนยังบังคับไม่ได้เลยอะ
จะบอกว่าเกือบจ่อก็ใช่แต่ว่ามันเป็นหลุมไกลครับ นี่คือต้องแทงแดงหักมาลงหลุมยาวนะครับ ไปแล้วครับ
เอ้ย
เรียบร้อย
ไม่มีกระทบชิ่งเลย
โอ้โห
เอ้ ยแอคเลย
พี่ไผ่ครับยอดเยี่ยมมากครับ
ไหนบอกว่ายากไงครับ
โอ้โหสอยรวดเดียวเลยพี่ไผ่
โอ้โห
ตั้งใจครับ
ธรรมดา
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ตอนที่ทีมงานบอกโจทย์นี่รู้สึก
กดดันครับ
แต่พอทำได้แล้วรู้สึกไงครับ
ดีใจครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
เอาอีกสักโจทย์ยากกว่านี้ไหมครับ
พอแล้วครับ
พอแล้ว ขอบคุณครับพี่ไผ่ครับกลางเวทีครับเชิญครับ ทางคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับคนสู้ชีวิตตัวจริง ที่ยิ้มสู้กับทุกสถานการณ์แม้ว่ามันยากเกินจะยิ้มครับและสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่พาพี่ไผ่มาสู่ ซูเปอร์ฮันเดรต เพื่อมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
พี่ไผ่ครับ สิ่งที่ผมชอบวันนี้นะครับผมชอบที่ พี่ไผ่ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อยากจะเล่นสนุกฉันก็เล่นอยากทำอะไรฉันก็ทำ นี่เป็นสิ่งที่ เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดเลยครับเพราะว่าเราโฟกัสกับสิ่งที่เรามี เราทำอะไรได้บ้างเลยครับ การมีปัญหาทุกๆคนมีปัญหาและอุปสรรคของตัวเองครับแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดสิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือยิ้มสู้แล้วก็พี่ไผ่ก็มีรอยยิ้มที่สวยงามมากขอบคุณที่มาเป็นแรงบันดาลใจกับพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ